สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมฟาร์มวัวของนักมวยดังครับผมนักมวยดังระดับประเทศเลยนะครับผมผมรับรองว่าถ้าผมพูดถึงชื่อแล้วทุกท่านต้องรู้จักแน่นอนนะครับผมเป็นฟาร์มวัวของคุณกุหลาบดำนะครับผม แกนั่งรออยู่ข้างในแล้วนะครับผมโอเค
สวัสดีครับ ผมกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับหรือว่า
ครับผม
ชื่อในวงการมวยก็กุหลาบดำสจเปียกอุทัยเนี่ยนะครับ
ครับผม
ได้รับฉายาซ้ายอุกกาบาตนะครับ
ซ้ายอุกกาบาต
ครับผม
ผมถามเลยว่าคุณกุหลาบดำชกมวยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ผมเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุแปดขวบครับตอนนั้นฝึกกับพ่อครับที่บ้านครับ
ครับผมอ๋อพ่อเป็นนักมวย
ไม่ไม่ได้เป็นนักมวยครับแต่แกชื่นชอบในในกีฬามวยไทยเนี่ยครับ
ครับผมแล้วแนวทางในการฝึกตอนเป็นยังไงครับ
เด็กน้อยอะครับเด็กน้อยสมัยแต่ก่อนก็ไม่มีอะไรมากมายครับกระสอบทรายก็ยังเป็นถุงปุ๋ยครับ
ครับผม แรงบันดาลใจนี่มาจากไหนครับ
ก็เห็น พ่อพาไปฝากซ้อมกับค่ายมวยครับ
ครับผม
แล้วก็เห็นพี่ๆเขาซ้อมแล้ว มีโอกาสได้ต่อยอย่างเงี้ยก็เลยอยากลองครับก็เลยอยากขึ้นไปลองบนเวทีเองครับ
ครับ ซ้อมนานไหม
ก็ประมาณเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าเป็นไงครับผมไฟแรก
ครับ อ่าไฟแรกก็ได้รับชัยชนะมาครับอ่าตอนนั้นไม่ไม่มีเดิมพันครับมีแค่ค่าตัวครับค่าตัวไฟแรกที่ได้รับก็ร้อยห้าสิบบาทครับ
ค่าตัว ครับผม ร้อยห้าสิบบาทตอนนั้นถือว่าเยอะไหม
ครับ เยอะครับเยอะเยอะเยอะ
โอ้รู้สึกไงมาตอนไฟแรกเลยครับผมตอนชนะ
อ่าก็รู้สึกดีใจแล้วก็มัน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 ชอบอ่ะเหมือนมันชอบในในการ ต่อสู้อะครับก็เลยบอกพ่อว่าอยากต่อย
ครับผม
อีกอะครับอยากต่อยเรื่อยๆอย่างเงี้ยอ่าคือช่วงเด็กน้อย ไอเรื่องเจ็บนี่ไม่มีเลยครับ
ไม่ได้คิดเลยใช่ไหม
ไม่ได้คิดเลยครับก็เริ่มต่อยมาเรื่อยๆจนมีชื่อเสียงครับแล้วก็ได้เข้าไปต่อยในเมืองกรุงครับ
ครับผม
ก็เริ่มมีชื่อเสียงตอนอายุประมาณสิบหกครับ
ครับผม
สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มมีชื่อแล้ว แล้วก็มาดังดังสุดๆในปีหกสิบครับเพราะว่า
ครับผม
ได้รับเสื้อสามารถแล้วก็ได้เป็นยอดมวยของ ถ้วยพระราชทานนะครับ
โอ้โห ชกมาแล้วกี่ไฟครับเนี่ย
อ๋อถ้านับก็ เป็นร้อยอะครับค่าตัวปัจจุบันก็ต่อยอยู่ในวันวันลุมพินีก็รับอยู่ที่ สามแสนห้าถึงสี่แสนครับ
โอ้โห ครับผม
ตั้งแต่มีรายการวันเข้ามานี่ถือว่านักมวยหลายๆท่านนะครับ
ครับผม
ลืมตาอ้าปากได้หลายคนเลยครับก็อยากจะฝาก เด็กๆนะครับรุ่นน้องนะครับ นักมวยที่กำลังขึ้นมาใหม่นะครับ ให้ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็มุ่งมั่นในอาชีพตัวเองนะครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยวันเขาเข้ามาเขา มอบโอกาสให้กับเด็กทุกคนนะครับที่ใคร มีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นนะครับ
ครับผมสิ่งที่ทำให้นักมวยแบบล้มเลิกในการเป็นนักมวยคืออะไรครับ
อ่า คือในในเรื่องความ ไม่ไม่มีระเบียบมากกว่าครับ ตรงเนี้ย
อ๋อ
เอ่อนักมวยคนไหนที่มีระเบียบอย่างเงี้ยก็จะไปได้ไกลครับ
ครับผม ความอดทนล้วนๆเลย
ใช่ครับ
โอ้โห มีวินัยในตัวเอง
ใช่ครับเอ่อในการชกมวยอ่ะการซ้อมอ่ะถือว่าเหนื่อยแล้ว เอ่อเหนื่อยกว่าการซ้อมคือการลดน้ำหนักเนี่ยครับถ้าต่อยกรุงเทพนะ
โอ้โห ครับผม ทรมานขนาดไหนครับ
มันเหนื่อยครับมันเหนื่อยลดน้ำหนักมันเหนื่อยเพราะว่ามันมันต้องทำให้ได้อย่างเงี้ย แล้วคือ เราต้องมีระเบียบด้วยอะถ้าไม่มีระเบียบไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่ามันเหนื่อยมันเหนื่อยกว่าการซ้อมอีกการลดน้ำหนัก
เคยลดมากสุดกี่กิโล
อ่าแปดครับแปดกิโล
แปดกิโล
ครับใช้เวลาประมาณสามวันครับ
อ่า ถ้าอยากจะเป็นนักมวยพื้นฐานเริ่มจากอะไรครับ
อ่าเริ่มจาก หัดมวยครับ เดินมวยก่อน
เดินมวย
ใช่ใช่ครับ หัดเดินมวยทรงมวย
ครับผม
ให้ให้เป็นก่อนแล้วก็หัดเตะให้ได้ให้เป็นอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า
แล้วก็ค่อยมาลงกับกระสอบครับ
ครับผม ลองซ้อมให้ผมดูสักหน่อยได้ไหมครับ <laughs> นี่นี่นี่
ได้ครับได้ครับ เอ๊ะ เนี่ยเวลาการเตะมันต้องมันต้องบิดแข้งไงครับ
ครับผม
อ่าฝากถึงเด็กๆรุ่นใหม่นะครับ เพราะว่าการจะเป็นนักมวยเราต้องหัดเดินมวยให้เป็นก่อนแล้วก็ พอเราเดินมวยเป็นทีนี้เราก็จะเตะเป็นครับ
ครับผม อ่า
เนี่ยครับคือคือการเตะที่ถูกวิธีครับ การเตะที่ถูกวิธีครับ คือต้องใช้หน้าแข้งเตะ
ครับผม
ใช้หน้าแข้งใช้หน้าแข้งเตะครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะเจ็บกว่าเราใช้ปลายปลายตีนเตะครับ
อืม แล้วยังหมัดเหรอครับ
การต่อยหมัดอ่ะ การต่อยหมัดคือเราต้องออกให้สุดครับ
ครับผม
ไหลไหลเราต้องไปครับ เวลาต่อยเราต้องบิดไหล่ครับ
ครับ
เวลาต่อยเราต้องบิดไหล่ บิดไหล่
อืม
บิดไหล่ให้ตรงครับ
ครับผม
ว่าน้ำหนักมันอยู่ที่ไหล่ เราบิดเรายิ่งบิดมันยิ่งหนักอย่างเงี้ย
อืม
การบิด การบิดไหล่ครับ
ครับ โอเคประมาณนี้
ต้องบิดให้ได้ครับ
ครับผม
ครับผม
พาไปดูวัวสักหน่อยได้ไหมครับ นี่
ก็นอกจากนอกจากทำค่ายมวยแล้วก็ ทุกคนในวงการมวยก็รู้ว่าผมทำฟาร์มวัวแล้วก็ฟาร์มไก่นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะพาไปดูวัวที่เลี้ยงไว้นะครับ
นี่อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
ใช่ครับ
ใกล้ๆเลย
ค่ายมวยเลยครับ
ครับ โอ้โห รักในการเลี้ยงวัวด้วยนะครับผม ไม่ธรรมดาจริงๆ สอสมบูรณ์ฟาร์ม อันนี้เป็นชื่อใครครับเนี่ย
อ่าเป็นชื่อผมเองครับเป็นชื่อผมเองครับชื่อจริงครับ
อ๋อเป็นชื่อจริง
ใช่ครับ
ครับผม ทำฟาร์มวัวมากี่ปีแล้วครับ
อ่าฟาร์มวัวก็เริ่มทำมา สี่ปีแล้วครับสี่ปีแล้ว
ครับผม
สี่ปีแล้วเริ่มจากแม่วัว
อ่า
ตัวเดียวครับ
ครับผม
แล้วก็อ่าผสม เอาลูกมาเรื่อยๆครับ
ครับผม เลี้ยงวัวงามเหรอครับหรือว่าไง
ใช่ใช่ผมชอบในในในความสวยงามผมเลี้ยง สายพันธุ์บราห์มันครับ
ครับผม
ชอบชอบในความ มัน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 เป็นความชอบอะครับ มันชอบใน
ครับ
คือมันดูแล้วสบายตา มันดูแล้วสวยอะครับ
ผมขอถามกุหลาบดำวันนี้พื้นเพเป็นคนที่ไหนครับ
อ่า ผมพื้นเพเป็นคนสุรินทร์นี่แหละครับ
นี่
สุรินทร์เลยครับ
ครับผมสุรินทร์นักมวยดังเยอะมากครับผม
เยอะครับ เยอะครับ
อ่านี่ก็ดาวรุ่งอีกคนหนึ่งเลยครับผมสุดยอดจริงๆ
ครับผม
อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
อ่า ปีนี้ยี่สิบหกครับ
นี่ครับผม
ยี่สิบหกปีครับ
อีกยาวไกลนะครับผม
ครับ อ่า ปัจจุบันนี้ก็
วันลุมพินี
ชกอยู่ที่วันลุมพินีครับ
ครับผมอ่าไฟต่อไปเป็นวันอะไรครับ
ไฟต่อไปเดือนหน้าครับ เดือนหน้านะครับ ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยนะครับ ฝากติดตามกุหลาบดำด้วยนะครับ
ครับผม
อ่า เดือนหน้าว่าจะเจอกับใครนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
อ่า ตอนนี้ยังอุบไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวมาคุยถึงเรื่องวัวหน่อย
ครับ
ผมขอถามหน่อยว่าวัวตัวแรกที่เอาเข้ามาเป็นตัวไหนครับ
ก็คือตัวนี้ครับนี่
ตัวนี้เลย
ครับ
อ่านี่ครับผม
ตัวนี้เลยครับที่นำเข้ามาตัวแรก
ตั้งชื่อให้ไหม
ตั้งครับ
ครับผม
ชื่อน้องพลอยครับตัวนี้น้องพลอยครับผม
น้องพลอยครับผมตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
อ่า ตัวนี้พ่อเป็นอ่าไอตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ไอออฟฟอร์ดครับออฟฟอร์ดตัวนี้ใช่ครับ
อ๋อออกฟอร์ด ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกของออฟฟอร์ดครับ
ส่วนใหญ่แล้วผสมเทียมใช่ไหมครับ
ผสมเทียมครับ
กุหลาบดำจับสัตว์เองไหม
ใช่ครับ ใช่ครับจับสัตว์เองครับ
นี่แน่นอนจริง
ชอบอะครับ ความชอบอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราเป็นคนบ้านนอกอยู่แล้วอย่างเงี้ย แล้วก็คือ เมื่ออ่าสมัยแต่ก่อนพ่อกับแม่เลี้ยงไง ทีนี้เรามีความชอบเลี้ยงเลี้ยงมาช่วงนั้นวัวมันมัน
ราคาแพง
มันไม่ใช่ครับ แล้วมันไม่ใช่วัวอย่างเงี้ย มันเป็นวัวกระโดนธรรมดาอย่างเงี้ย
ครับผม อ๋อ
คือเราเราพอเราไปไปเจอไอ้พวกบราห์มันสวยๆเงี้ยเราก็ชอบ
ครับ
ก็เลยนำเข้ามาเลี้ยงดูครับ เพราะว่ามันมันดูแล้วมันสบายตาครับ
นี่ตัวที่แพงที่สุดมีไหมครับคือตัวไหน
เอ่อถ้าถ้าถ้าเปรียบเทียบเมื่อเอ่อสองสามปีที่แล้วนะช่วงช่วงโควิดอ่ะ
ครับผม
ที่วัวแพงๆอ่ะ
อืม
ก็อีลูกอีตัวเนี้ยลูกอีพลอยอะครับ
ลูกตัวพลอยนี้
ใช่ครับ
ครับผม
ตัวนั้นก็ขายได้ขายไปในราคาแสนสาม
โอ้โหแสนสาม
ใช่ครับ
อันนี้ขายไปในนามของกุหลาบดำด้วยไหม
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> นี่ครับผมแน่นอน
แล้วมันสวยด้วยไง
ครับผม
สวยครับ
นี่จริงๆ
ก็คิดได้ก็ทำเลยครับป่าไม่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 มีว่าต้องมีแบบมีอะไรเงี้ย
ครับผม
คือคอกวัวยังยังไงก็ได้อย่างเงี้ยคอกวัวมันมันไม่ไม่ต้องสวยอะไรมากมายอะครับ
ครับ
ก็จะแบ่งอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวให้พอเขาจะได้หกเดือนก็จะแยกแยกแม่แยกลูกครับ
ครับผม อ่า
แล้วก็ทำที่แยกไว้ให้เขาครับ
ครับผม
เพราะว่าไม่ให้เขาดูดนมแม่แล้ว
ความกว้างของคอกวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้วัดเลยครับเพราะว่าใช่ครับ
ไม่ได้วัดเลย
เพราะว่าถ้าวัวเพิ่มแล้วก็ต่อเติมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ต่อเติม ครับผมคุณกุหลาบดำครับนอกจากเลี้ยงวัวให้หญ้าให้ฟางอะไรประมาณนี้ดูแลยังไงบ้างครับ
ก็ที่วัวอ้วนอ้วนสมบูรณ์ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ก็ว่าผมมีของดีครับ
ครับผม
ผมไปเจอตัวนี้มาเนี่ยครับ ผมไปเจอตัวนี้มา
นี่
นี่ครับ นี่ตัวนี้เลยครับ ที่ทำให้วัว
โอ้โหนี่กินดีมีชัย
ใช่ครับ ตัวเนี้ยจะทำให้วัวกินหญ้าดีครับ แล้วก็กินฟางดีครับ
ครับ
คือ ทำให้ระบบระบบในร่างกายของเขาอะดีครับ แล้วก็อ้วนง่ายครับโตไวครับเนี่ย
ครับผม ครับ
ตัวเนี้ย ผสมน้ำให้กินครับเนี่ย ตัวเนี้ย นี่ครับ หน้าตาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ครับผม
ตัวเนี้ยก็เอาไปผสมน้ำ
ครับ
หาหาขวดน้ำอ่า หนึ่งจุดห้าลิตรอ่ะ
ครับผม
อ่าผสมผสมน้ำแล้วก็ อ่าแช่ไว้นะครับ ห้าชั่วโมงนะครับ
ครับผม
ห้าชั่วโมงหรือว่าหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็เอามาผสมน้ำให้วัวกินนะครับ ในหนึ่งกล่องเนี่ย เขาจะมีซองแบบนี้ให้ แล้วก็ ให้หนึ่งซองเนี่ยจะผสมน้ำได้สองร้อยลิตรครับ
ครับผม
เพราะว่าเราต้องเอาไปแช่น้ำกับขวดน้ำที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรใส่น้ำให้เต็มแล้วก็แช่ไว้ห้าชั่วโมงนะครับ แล้วก็เอามาแบ่งใส่กับ น้ำวัวนะครับ ให้เขากินนะครับ นี่
ครับผม
ดีครับตัวนี้ใช้ดีครับ ดูครับเนี่ย
อืม
จะทำให้วัวอ้วนแล้วก็กินหญ้าดีครับ กินฟางดีครับตัวเนี้ย
ผมลืมถามว่าวัวกี่ตัวครับคุณกุหลาบดำตอนนี้
อ่า ตอนนี้ ตอนนี้มี
ไม่ได้นับเลย
แปดแปดตัวครับแปดตัวครับเพราะว่า
แปดตัว
คือ เราต้องแบ่งออกด้วยครับ เราเราเราเลี้ยงไว้อย่างเดียวไม่ได้ เราต้องเลี้ยงด้วยขายด้วยอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า
ครับผม
เราต้องมีต้นทุนที่จะมาซื้อฟางซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
เนื่องด้วยคุณกุหลาบดำเป็นนักมวยเนาะ มองในวงการวัวตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ่าวงการวัวตอนนี้ ลดลงมากเลยครับ เพราะว่าวัวถูกครับ
ครับผม
คือเกษตรกรตอนเนี้ยที่เลี้ยงวัว ผมมองว่าก็น่าสงสารเขาอะครับ
ครับ
ถ้าคนที่ไม่มีต้นทุนอะไรมากมายอย่างเงี้ย แล้วก็วัวมันมันราคาลงอย่างเงี้ย มันก็ทำใจลำบากครับ
ครับผม
ก็อยากอยากฝากเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรเลี้ยงโคนะครับ ไม่ว่าจะเลี้ยงโคหรือว่าเลี้ยงกระบือนะครับ ก็ ผมอยากเป็นกำลังใจให้ครับอ่าสู้ๆเลี้ยงต่อไปครับ อีกไม่นานก็ราคาน่าจะดีขึ้นนะครับ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณคุณกุหลาบดำมากครับผมที่สละเวลานะครับผมเป็นเกียรติมากๆครับผมให้กับช่อง YouTube FTN ฟาร์ม
ครับผม
นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ครับใช้ดีจริงครับ
อ่า
ฝากพี่น้องเกษตรกรชาวโคแล้วก็กระบือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดเป็นไก่ครับ ผสมน้ำให้กินได้ครับ นี่ผมเลี้ยงไก่ชนผมยังให้กินเลยครับ
นี่สุดยอดขอบคุณมากครับ
ครับผม